สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น random นะคะทุกคนกลับมาในหัวข้อที่ว่าเขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับคุณนะคะ เราจะใช้ไพ่ Oracle นะคะวันนี้ไพ่นี้นี่เก่ามากแล้วนะนะคะ ใช้มาแบบหลายปีแล้วเป็นไพ่แรกๆเลยอะที่ใช้ในการดูดวงนะคะ เนี่ยดูสีดูขอบดูอะไรก็น่าจะรู้แล้วนะว่า เออสภาพนะ ขลังมาก <laughs> นะคะอ่ะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ ในตอนนี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะนะคะ เราจะเปิดสักหกใบก่อนเนาะอ่ะแปดก็ได้นะคะ อืม โอเค เรามาดูกัน ว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะ วันนี้จะเป็นไพ่ออราเคิลนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเนี่ย มองว่าตัวเขาเองอ่ะกำลังคิดที่อยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณนะคะ อันนี้นางจะเปิดไพ่ขยายไพ่แต่ละใบเลยนะ ใบนี้ก่อนนะคะ อืม อ่ะเขาคิดที่อยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณ อ่ะ ขยายใบแรกนะอันนี้นะคะ เป็นอารมณ์แบบอยากหยิบหยิบยื่นสิ่งดีๆให้อะไรให้เนาะกำลังคิดอยู่เนี่ย คิดตรึกตรองอยู่ หรือว่าอาจจะอยากซื้ออะไรให้เนี่ย เป็นอารมณ์มาเห็นป้าหยิบยื่นอะไรให้สักอย่างนะคะ อืม มีอารมณ์แบบเออ ฉันอยากทำอะไรดีๆให้กับเธอเนาะ อืม อ่ะ ใบที่สองเหมือนเป็นอารมณ์แบบอยากจะมาง้อมาขอคืนดี หรืออยากจะทำให้คุณรู้สึกดี กลับมารู้สึกดีกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แสดงว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่น่ารักสักอย่างกับคุณ แล้วก็เป็นอารมณ์แบบ เออเนี่ย ฉันจะแบบกลับมาทำดีๆให้กับเธอนะ อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย เธออาจจะรู้สึกว่าฉันไม่สนใจเธอ หรือฉันแบบดูแบบว่าไม่ไม่ได้เห็นเธอ ไม่ได้เห็นตัวตนของเธอ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เขายังเห็นตัวตนของเราอยู่ อะไรของเราอยู่เนาะ เอาวางกองไว้นี่ละกัน อืม ใบนี้นะคะ เปิดขยายออกมาสิ อืม อ๋อ เขาก็รู้สึกว่าคุณเองอะเสียใจ เขาเองก็เสียใจนะ ณ เวลานี้นะคะ เขารู้แหละว่าคุณเองน่าจะมีความเศร้า มีความแบบเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของเขาอยู่เนาะ ซึ่งถามว่าเขาอะไม่สนใจไหม ไม่จริงนะ ไม่ใช่นะ สนใจ สนใจ คุณเป็นคนที่เขาสนใจมากๆ ให้ความสนใจสุดๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาแคร์ เป็นคนที่เขาอยากดูแล นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็อยากจะกลับมาทำอะไรดีๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ขึ้นน่ะ กับเขากับความสัมพันธ์นี้เนาะ ไม่อยากให้คุณเศร้า ไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ เนี่ยกำลังคิดอยู่นะ หรือว่าจะพาคุณไปเที่ยวไปทำอะไรดีนะ หรือว่า เออ จะเอาของกินมาล่อไหมเนี่ย แบบ <laughs> เอาขนม เอาอะไรเงี้ยมาให้คุณน่ะ ให้คุณรู้สึกแฮปปี้ หรือว่าอาจจะมีหลายอย่างมาให้คุณเลือก อาจจะเป็นอารมณ์แบบ อ่ะ เธอเลือกละกัน เธอจะไปที่ไหน ไปเที่ยวกันไหม ที่นั่น ที่นี่ ที่นั่น หรือเธอเลือกเอาละกันจะไปเที่ยว ไปกินข้าว หรือว่าจะเอาของอะไร เออ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ มีอารมณ์บอกว่าอยากให้คุณเลือกอะไรสักอย่างนะคะ ในสิ่งดีๆ แบบอาจจะวางแผนมาที่จะทำร่วมกันอะไรร่วมกัน เพราะว่าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ยังอยากไปต่อกับคุณนะคะ คนคนนี้ ยังโฟกัส แล้วก็ยังแบบว่า ยัง ยังแบบไอ้นี่คุณอยู่อ่ะ ยังรู้สึกว่าต้องการคุณอยู่ อืม เนาะ อะไรยังไงอีก ใบนี้แปลออกมาสิ เนี่ย เขาเองเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะ ไม่อยากให้เราทะเลาะกันหรอกเนาะ อืม แต่เขาอาจจะไม่พูด จริงๆต้องการคุณมากนะ คนคนเนี้ย แล้วก็อยากได้คุณ อยากให้คุณอยู่กับเขาแบบเนี้ย แบบมั่นคงแบบเนี้ยไปนานๆ แต่อาจจะไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะทำเป็นเหมือนอีโก้ เอ้ยไม่นะ ไม่ ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการเธออะไรอย่างเงี้ย บอกว่าเธอจะไปไหนไปเลย ต้องการทำอะไรทำเลย แต่จริงๆไม่ใช่ ปากไม่ตรงกับใจอ่ะ เออ จริงๆต้องการแล้วก็แบบ รักมากเลยนะคะ คนคนนี้ อืม อ่ะ ใบนี้ต่ออะไรยังไงอีกใบนี้ อืม เนี่ยเห็นปะ จริงๆรักเนี่ยใส่หน้ากากอยู่ ใส่หน้ากากเนาะ ไม่ยอมถอดหน้ากาก อาจจะแบบว่า เนี่ยแบบทำเป็นเหมือนแบบ คือสิ่งที่เขาปกปิดไว้ก็คือรัก เราต้องการให้คุณกลับมารัก กลับมาคลั่งรักเขาเหมือนเดิม สนใจเขาเหมือนเดิมนะคะ คนคนนี้ กลัวว่าคุณจะไม่ต้องการ กลัวว่าคุณจะไม่เอา กลัวว่าคุณจะแบบทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อืม แต่ทำเป็นพูดดีอ่ะ พูดดีไปงั้น ไม่หรอก ฉันไม่ต้องการเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เนี่ย ตัวเขาเองอ่ะ จริงๆอ่ะ คลั่งไคล้ในตัวของคุณมากเลยนะ แต่ว่าอาจจะไม่แบบ ไม่ ไม่ทำให้คุณรู้อ่ะ เออ หรืออาจจะปฏิเสธว่า โอ๊ย จริงๆแล้วฉันแบบว่า เออ ไม่ได้คลั่งไคล้เธอหรอก ไม่ได้ต้องการเธอหรอก อะไรเงี้ย แต่จริงๆคือต้องการมาก อะไรมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณเป็นของใครด้วยนะ มีอารมณ์แบบหึงหวง มีอารมณ์แบบกลัวว่าคุณจะไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ไปมีคนอื่น ไปแบบสนใจคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย กลัว กลัวแบบนั้นนะคะ คิดอะไรอีกนะ ดูสิ เนี่ยพยายามที่จะรั้งคุณไว้ ทำยังไงก็ได้รั้งคุณไว้ให้คุณหยุดอยู่กับเขาตรงเนี้ย ให้คุณแฮปปี้ให้คุณแบบอยากอยู่ตรงเนี้ย ไม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้อะนะคะ มีการวางแผนเนาะรู้สึกว่าจะไม่ยอมด้วยนะ ไม่ยอมให้คุณไปไหนด้วยจะทำให้คุณแบบว่าเหมือนแบบ กลับมาคลั่งรักเขาอีกครั้งอะไรอีกครั้งหนึ่งเลยอะไรประมาณเนี้ยอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ที่ดีที่แฮปปี้กันมากกว่านี้อะไรกันมากกว่านี้ นะคะ อืมเนาะ ไม่ยอมอ่ะคนคนเนี้ยไม่ยอม ไม่ยอมให้คุณไปไหนเลยทีเดียว อ่ะ แล้วยังไงต่ออีกคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะ อืม อ่ะออกมาแล้ว อืม อ่ะอยากให้แบบเราใจเย็นสงบศึกกันได้ไหม กลับมารักกันดีๆกันเหมือนเดิมได้ไหมแบบไม่ชอบเลยอะอารมณ์แบบว่าที่เราต้องทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ยไม่ชอบเลย เนาะนี่เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาแล้วนะจริงๆแล้วอะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบ ฉันจะเสียเธอไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเศร้าเสียใจนะถ้าเสียไปหรือว่าถ้ามีปัญหากับคุณนะไม่ใช่ไม่รู้สึกเนี่ย เพราะเห็นว่าคุณคือรักแท้รักที่ใช่แล้วอะ อืม เนี่ยตอนเนี้ยจริงๆเขาหลงแบบหลงคุณมากๆอะไรมากๆแล้วตอนเนี้ยก็เหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าเครียดมากเลยคือเหมือนเวลารักแบบรักกับคนดีก็จะรักดื่มด่ำกับคุณมากนะแต่เขาอาจจะแบบไม่ไม่แสดงออกเนาะแต่ว่าเวลาเครียดนี่ก็เครียดดื่มด่ำมากเหมือนกัน นะเกี่ยวกับคุณเนี่ยอืม เนี่ยแต่เขาอะรู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะมันเยอะมากมายหรือว่าการที่ได้อยู่ด้วยกันนะมันแฮปปี้มากเลยเขามีความสุขที่ได้อยู่กับคุณมาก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  จนแบบว่า สุขขนาดเนี้ยจะปล่อยเธอไปได้ยังไงอะ อืม เนี่ยอารมณ์ประมาณว่าจะทำให้เกิดอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเขากำลังปรับเปลี่ยนมุมมองอะไรสักอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้หรือเป็นอารมณ์แบบอยากให้คุณมองเขาในมุมมองใหม่ก็ได้นะเออ ปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณเห็นเขาในมุมอื่นบ้างอะไรบ้างนะคะ อืม healing เนี่ยอยากมาเยียวยาใจคุณละอารมณ์แบบเออเธอเธอแบบอย่าเสียใจเลยเกี่ยวกับฉันนะ อืมเดี๋ยวฉันจะเยียวยาใจเธอเองอะไรเธอเองนะคะ เนาะอะไรไงอีก เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้กำลังภาวนาอยู่นะ ภาวนาว่าขอให้คุณและเขาเนี่ยมีความสุขขอให้รักนี้มันดีขอให้กลับมาดีกันได้นะคะมีการภาวนาอยู่ อืมเนี่ยพอเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถไม่สามารถหาใครได้ ดีเท่านี้แล้วหรือว่าไม่สามารถหาคนอื่นได้แบบไม่มีใครเหมือนคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ใช่แล้วสำหรับเขาแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณนะก็เป็นคนที่ทำให้เขาว่าดีขึ้นคุณไม่เหมือนใครเลยอะในบรรดาคนที่เขาเจอมา เพราะฉะนั้นเสียเธอไปไม่ได้หรอกอืม นี่แต่ว่าก็อาจจะมีกำแพงอยู่บ้างนะ อาจจะทำเป็นเหมือนปฏิเสธเห็นปะ มีกำแพงมีปฏิเสธ เพราะว่าอาจจะกลัวเจ็บอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ มีกำแพงกับคุณอะไรกับคุณเนาะ คนคนนี้ถึงแม้จะรักคุณมากเหลือเกินอะไรเหลือเกินก็ตามนะ อืม เนาะ ก็อารมณ์แบบประมาณว่าแบบดื้อรั้นน่ะ จริงๆอ่ะ คือเหมือนไม่ยอมรับอะ อีโก้อะไม่ยอมรับว่าตัวเองแบบ เฮ้ย ต้องการคุณมากแค่ไหนอะไรมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอารมณ์ปฏิเสธตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง แต่ว่าจริงๆในใจลึกๆคือแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ บ้าคุณมาก <laughs> อ่ะ แล้วมาดูสิ อ่ะ เราจะทำอะไรไหมเนี่ย เนาะ เออ คิดขนาดเนี้ย ทำอะไรมั่งไหมเนี่ย ทำอะไรมั่งปะ ทำ มองว่าจะมาเอาใจมาทำดีกับคุณแฮะ มาทำอะไรดีๆให้นะ ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเป็นคนที่โชคดีจังเลยที่ได้เจอเธอ เนี่ยเขาเองก็จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ดีนะเหมือนเป็นคู่กันเลยเห็นปะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยเราเป็นคู่กันนะ เราแบบต้องอยู่ด้วยกันซี อยู่ด้วยกันแล้วมันดี มันแฮปปี้ มันมีแต่ความสุขนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยจะทำอะไรที่แบบว่าเหมือนแบบชัดเจนให้กับคุณบางคนถ้ายังไม่มีสถานะ ก็จะมาให้สถานะนะคะที่ชัดเจน หรือบางคนแบบจับแต่งงานเลยอะไรเลย ไม่เอาละจะไม่ต้องการเสียเธอไปให้ใคร หรือว่ากลัวว่าคุณจะไปเป็นของคนอื่น ต้องรีบจับจองไว้ก่อนนะคะ อืม มีการบอกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง อาจจะอยากเดินทางมาหา หรืออาจจะอยากไปเที่ยวกับคุณอะไรกับคุณนะคะ มีการวางแผน action นะคะ อะไรสักอย่างเนาะ ว้าว แล้วเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง สิ่งที่เขาต้องการ ต้องการทำตอนนี้เลยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้คุณต้องอยู่กับเขา ไปไหนไม่ได้เนี่ย โดนจับแน่นะคุณน่ะ โดนจับ <laughs> โดนจับแน่นอน ต้องเป็นของเขาเท่านั้น อยู่กับเขาเท่านั้น เนี่ย แล้วเขาก็จะเข้าหาคุณแบบเด็กๆแบบทำเป็นแบบอะไรหรอ ไม่รู้ใส่ซื่ออะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ แบบโหแบบ คือไม่ใส่ซื่อหรอกนะ แอบเจ้าเล่ห์แอบวางแผนเพื่อให้คุณแบบไม่ได้ทันรู้ตัว ไม่ได้ทันระวังตัวอะไรเงี้ย อยู่ดีๆก็งาบคุณเลยอะไรประมาณนั้นน่ะ อืม แล้วคนคนนี้เขาว่าซื่อสัตย์กับคุณมากนะ อะไรกับคุณมากนะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีค่ามาก สำหรับเขา เขาก็อยากที่จะทำอะไรดีๆ หรือปฏิบัติ ทำอะไรดีๆที่มันคู่ควรกับคุณน่ะ อืม อ่ะ เรามาดูข้อความเขากันหน่อยสิ นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ข้อความ ไม่เคยรักใครเท่าคุณเห็นปะ ฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน นี่ อะไรไงอีก ยังรักกันไหมเนี่ย เขาอยากรู้ว่าคุณยังรักเขาไหม กลัวจริงๆว่าคุณจะไปมีคนอื่นนะ มีคุณแค่คนเดียวเห็นป้าบอกแล้วคนนี้ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์จริงใจคุณเชื่อใจเขาได้นะคะ รอคอยคุณกลับมาเนี่ยเออเธอกลับมาเธอดีกันนะอะไรกันนะกลับมาดีกัน เนาะ โอ้รักมากหลงมากคือตอนเนี้ยรักคุณมากหลงคุณมากเหลือเกิน นะคะคุณจะรู้เปล่าไม่รู้แต่รักรักหลงเนี่ยไม่ทำผิดอีกฉันจะไม่ทำผิดอีกได้ไหมเธอกลับมาเถอะแบบอยากจะแบบมาขอแก้ตัวเออนะให้อภัยฉันเถอะนะจ๊ะคนดีเนาะ ไม่มีใครเหมือนคุณเห็นปะเหมือนไพ่ใบนี้เลยเนี่ย identity ไม่มีใครเหมือนคุณจริงๆเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการเสียคุณไปอ่ะเพราะเขาหาคนแบบคุณอ่ะไม่ได้อีกแล้ว นะคะคนเป็นแบบคนที่ยูนิคอะไม่เหมือนใครอ่ะแต่เป็นในทางที่ดีนะทำให้เขารู้สึกว่า ฉันจะต้องรักษาเธอไว้ให้ได้เนาะ เลิกเกเรแล้วนะอ่ะเลิกเป็นคนไม่ดีละเลิกเป็นคนไม่น่ารักละก่อนหน้านี้อาจจะเคยเกเร ทำตัวไม่ดีทำให้คนเสียใจให้คนแบบ ไม่โอเคจนคนอาจจะแบบเนี่ยมีปัญหากับเขาปะเนี่ยเนาะทำตัวไม่น่ารักอะไรสักอย่างละกับคุณเนาะอืม คุณสวยคุณหล่อมากอะในสายตาเขาเขามองว่าคุณสวยหรือคุณหล่อมากเนี่ยแหละบอกว่าคุณดูดีมากในสายตาของเขาเลยอะเออคุณเป็นคนที่แบบว่าสามารถสะกดเขาให้อยู่หมัดได้อะนะคะ อยากเจอคุณเห็นปะแสดงว่าต้องมีการวางแผนเดินทางมาหาแน่เลยอะไรแน่เลยนะคะอยากเจอคุณมากเลยในเวลานี้นะ อ่ะอีกสักใบสิเอาไหม ไอ้ยคุณคือที่หนึ่งในใจยังไงล่ะเห็นไหม หืมมีคุณแค่คนเดียวคุณคือที่หนึ่งในใจนะเอออ่ะอีกสักใบสิอยากรู้ว่าอะไรจะออกมาอยากตัดใจจากคุณอ้าวทำไมล่ะอ่ะยังไงไหนดูสิ เบื่อแล้วนะเบื่ออะไรอ่ะ ว่าแล้วก็เปิดเรื่อยๆนะเราเนาะอีกสักใบอีกสักใบยังไง เชื่อใจฉันได้นะอ๋อคุณอาจจะไม่เชื่อใจเขาปะว่าเขาซื่อสัตย์กับคุณเขามีคุณแค่คนเดียวอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยแต่คุณอาจจะแบบไม่เชื่อใจคุณอาจจะแบบว่าระแวงคุณอาจจะแบบนู่นนี่นั่นจนเขาอยากจะบอกเบื่อแล้วนะเธอเลิกระแวงฉันทีได้ไหมฉันมีแค่เธออะไรแค่เธอนะบางทีฉันก็อยากจะถอดใจเหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่หาคุณแบบหาคนแบบคุณไม่ได้จากที่ไหนแล้วไงก็เลยแบบถอดใจไม่ได้เนาะแล้วคุณก็ยังเป็นแบบที่หนึ่งในใจเขาอยู่เสมออะ เออนะคะ อ่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะชอบกดไลค์กด subscribe เป็นเพื่อนกันในchannel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย